ห่วงลูกไหมคะพี่ชาย
ก็ประมาณหนึ่ง <laughs>
ห่วงหรือห่วง
ทั้งคู่เลยอ่ะ ห่วงด้วยนะ
แกติดลูกมากกว่า
ติดมาก
ติดมาก
ห่วงยังไงไออย่างแพทอะ single mom เลี้ยงเขามาอยู่คนเดียวไอห่วงอะอยู่แล้วห่วงนี่ไม่ต้องพูดถึงแต่ห่วงคือพูดลูกพูด
อืม
ใครดีกว่าแม่ไม่ได้อะ
โอ้ อะไรกันขนาดนี้แพทนะเปล่าฮะ
จริงๆอ่ะไม่ได้
หนักอะ
เออ
เลยคือแบบถ้าสมมติลูกแบบเป็นอะไรแล้วร้องไห้ขึ้นมาปั๊บแล้วจะวิ่งเข้าไปหาแล้วเขาแบบเรียกพี่เลี้ยงเนี่ยใช่แบบไม่ได้เลยนะแบบไม่ได้ ไม่ได้ห้ามต้องตอบเอง คือไม่โอเคนะคือแบบเขาต้องคิดถึงเราเป็นคนแรก
ใช่ละแพทว่าใช่ละ
ใช่ใช่ไหมโอเค
เออ
ห่วงอันนี้ห่วง
นั่นแหละอันนั้นแหละ
ห่วงหรือมันเนี่ยมันอารมณ์อิจฉามากกว่าปะ มันอิจฉาเนาะมันรวมๆกันอยู่ในนั้นใช่ไหม
ด้วยอะด้วย คือเห็นคนอื่นดีกว่าพ่อไม่ได้นะ แม้กระทั่งแม่
ฟิล ฟิลเดียวกันเลย
ต้องพ่อก่อน
เออ พอไปทำงานข้างนอกกลับกลายเป็นภาวะคิดถึงลูก
อย่างหนัก
เออดูสิฮะ
วิดีโอคอลทั้งวันคุณนะ
เหรอ
เดินผ่านพี่ชายเอาแล้วอยู่อย่างเงี้ย
อยู่ใน เหตุการณ์
ว่าไงลูกเอาแล้วเอาแล้ว
คุยกับลูก
เขาก็แบบไม่พามาแบบแพทเลยล่ะ
เออจะจบไป
คืออยากมากคือเมื่อก่อนนี้เขายังมานะครับเมื่อก่อนตอนเด็กๆคือเขาเลือกอะไรไม่ได้เนี่ยไทยจะแบบหิ้วมาด้วยเลยไปกองถ่ายไป
เออ เออ
ที่ไหนไทยก็จะพาไปตัวติดกันตลอดเวลาแต่พอเขาเริ่มโตแล้วเขา
อืม
เขาเลือก
แบบ อยากอยู่บ้านได้ไหมอะไรเขาได้เล่นมากกว่าพอออกมาอยู่ข้างนอกเขาเหมือนแบบต้องอ่ยู่จำกัดบริเวณอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านเขา
ใช
ใช่
ได้เที่ยวได้เล่นได้ทำอะไรต่างๆนานาก็เข้าใจเขาแต่ก็อยากให้มาอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ได้ไหม <laughs> แบบ สองข้างเลย
สองค่ะ จริงถ้าไปอยู่ที่กองจะเห็นเลยพี่ชายคือเบรกปุ๊บอะพี่ชายคือวิดีโอคอล หาลูกทั้งวัน
แล้วปัญหาคืออะไรรู้ไหมวิดีโอคอลไปแล้วลูกไม่ยอมคุยด้วยอ่ะไม่รู้เป็นไรอ่ะ
ก็จะคุยอะไรแล้วก็คุยกันทั้งวันทั้งคืน
ก็ใช่ เข้าใจเขาเหมือนกันแต่แค่อยากเห็นหน้าอยากคุยด้วยอยากแบบเหมือนแบบให้เขารู้สึกว่าแบบพ่อทำอะไรคิดถึงพ่อจังเลยอะไรอยากฟังแบบนั้น
แต่ลูกก็คือจะกดปุ่มแดงตลอด
แต่ลูกแบบบาย ใช่จะกดปุ่มแดง
พี่ชายจะแล้วแพทบอกมือนิ้วโป้งเอาออกจากปุ่มแดงก่อน
ใช่เลยอ่ะ
เตรียมมันเตรียมพอถ้าแม่พูดว่าโอเคปุ๊บแบบมันวางเลย
ไปแล้วตัดจ้าเลยดิ
ใช่ เด็กไม่รู้เป็นอะไรว่าไม่รู้ทั้งคู่เลยสองคนเลยนะแบบแย่งกันกดปุ่มแดง แล้วพอกดไปคนนึงแล้วเดี๋ยวโทรมาใหม่ปั๊บแล้วอีกคนนึงจะได้กดปุ่มแดงต่อ
โอ้
คือแบบ
เขาจะเล่นโทรศัพท์เขาไม่ต้องการเล่นกับพ่อ
ไม่ได้ต้องการจะคุยกับพ่อเลย
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ชายกับวิกกี้มาออกรายการ ตีสิบเดย์ของเรา แล้วตอนนั้นพูดว่าชายจะเป็นฝ่ายดุวิกกี้จะเป็นฝ่ายโอ
ครับ ใช่
เราไปดูภาพนั้นนะฮะตีสิบเดย์หลายปีแล้วฮะตอนนั้นมานี่ครับ นี่น่ารัก
<laughs> คุณหลงลูกตัวเองอีกแล้ว
นี่คือภาพที่มาแล้วก็พูดถึงประโยคนี้แหละว่าวิกกี้เนี่ยเป็นฝ่ายโอ
ใช่
ชายคุณพ่อนี่เป็นฝ่ายดุ
ใช่ครับ
เออ
ใช่ใช่รู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกไม่น่ารัก อยากให้คนรักคนเอ็นดูเมตตาลูกเพราะฉะนั้นเราต้องดุก่อนเราต้องแบบไม่ปล่อยให้ลูกเป็นเด็กที่ไม่ดีหรือว่ามีนิสัยที่ไม่ดีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างกี้เขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบตอนใช่จะตัวติดกับลูกตลอดกี้เขาจะกลัวลูกไม่รักเขาก็จะโอ๋เขาจะแบบ
อ่า
เออ
spoil หมดทุกอย่างลูกอยากได้อะไรนะไม่ดุไม่ว่าไม่อะไรเลยซึ่งชายก็จะดุมา จนกระทั่ง พอเริ่มโตขึ้นมาปั๊บแล้วชายเริ่มออกไปทำงานเยอะ
เอาแหละ
ชายอยู่ดีๆก็ฟี
เปลี่ยน
บสลับกัน <laughs> แบบ
อ๋อ
คือกี้อยู่บ้านกับลูกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นพฤติกรรมต่างๆเขาก็จะคอยสอนคอยดุคอยว่าชายออกไปข้างนอกไม่เจอลูกเลยได้แต่วิดีโอคอลแล้วก็ลูกก็กดปุ่มแดงตลอดกลับมาบ้านว่าเป็นอะไรบ้างลูกยังไงบ้างคิดถึงพ่อไหมคิดถึงว่า
อ่า
<laughs> คือกลายเป็นชายเป็นแบบลูกทำอะไรก็ไม่ผิดแล้วตอนนี้กลาย
โอ
เอ
เป็น้โอแทนสลับกั้น
อ โอ อืมโอ้
แต่ก็ดีฮะคืออย่างน้อยก็ balance กันได้ว่าไม่ใช่โอกันทั้งคู่หรือว่าดุกันทั้งคู่จนลูกไม่เข้าหาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นพี่ชายจะเป็นแบบแพทไบโพล่า
อืม
<laughs> ต้องมีทั้งคู่ใช่ไหม
เพราะแพทต้องเป็นพ่อแม่สวิชเอาแล้วนางมารเข้าให้แพท
อ๋อ
เลดเข้าใจแม่ใช่ไหม <laughs> คือแม่ก็คือรักนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แพทก็ไม่รู้ว่าเลดคิดว่าแม่มันป่วยหรือเปล่า <laughs> จริงๆมัน
<laughs> ตอนนี้เขายังไม่ค่อยเข้าใจหรอก
แพทไม่อยากจะดุจนเขาไม่กล้าเข้าใกล้
อืม
ใช่ใช่
และถ้าเราโอ๋ไป เขา จะรู้สึกไม่กลัวใครเลยหรือเปล่าขนาดแม่เขายังไม่ต้องกลัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
spoil เกิน ใช่อ๋อ
อืม
สวิตช์ไปสวิตช์มาแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเราทำเหมือนกันพี่ชายชอบบอกรักลูกตลอดเวลา
อืม อืม
กลัวลูกไม่รู้
กลัวลูกไม่รู้
ว่ารัก คือ อยากจะให้เขา อุ่นใจหรือว่าเขารู้อยู่ตลอดเวลาว่าพ่อแม่รักเขามาก ก็เลยคือทำทุกอย่าง คือทุกอย่างก็ ทั้งการกระทำหรือแล้วก็จนกระทั่ง รู้สึกว่าแบบ อยากให้เขาได้รับฟังด้วย <laughs> ใช่พูดทุกวันพูด ตลอดก่อนจะออกจากบ้าน ก็จะบอกว่าพ่อรักลูกนะ
อืม
แล้วว่าวิดีโอคอลหรืออะไรก็คือก่อนจะวางก็ต้องบอกว่า love you หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก่อนนอนก็คือจะบอกเขาว่าแบบพ่อรักลูกที่สุดนะ รู้ใช่ไหม คือเหมือนเราพูดให้เขาฟังมาตั้งแต่เขายังพูดไม่ได้พูดอยู่ตลอดพูดอยู่จนวันหนึ่งอยู่ดีๆพอตอนเขาจะนอนก็พูดเหมือนเดิมบอกว่าพ่อรักลูกที่สุดเลยนะครับ แล้วทริสเซนเขาก็ตินเขาก็บอกว่า รักพ่อที่สุดเหมือนกันครับแค่นั้นแหละแทนนั่งนอนร้องไห้อยู่คนเดียวเลยอะคือแบบ
โอ้
พ่อเกรซ
มัน คือแบบสิ่งที่เรา โอ้หมายแล้วหมาย <laughs> สิ่งที่เราเหมือนแบบ
ไม่ได้พูด
พยายามที่จะสื่อสารหรือว่าปลูกฝังให้เขาอ่ะเขารับรู้อยู่ตลอด
อืม
จนวันหนึ่งเขาก็แสดงออกกลับมาให้เราได้รับรู้เหมือนกันว่าเขา
ใช่
ก็มีความรู้สึกเหมือนกัน
อื
เขาก็มี
อืม
ม
ความรู้สึกเขารักพ่อรักแม่เหมือนกันเขาแสดงออกได้แล้ว
อืม
มันไม่ได้พูดแค่พูดเพื่อที่จะ
ใช่ใช่
เป็นสิ่งที่พูดกันเป็นประจำเหมือนสวัสดีนะ I love you แล้วจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้เขารับรู้จริงๆกับคำพูดกับความจากคำพูดของเราว่าเรารู้สึกยังไง
อื ม
อืม
คือพ่อรักลูกนะมันเป็นคำที่แบบพอมันพูดแล้วมันมีความหมายมากพ่อรักลูกนะมัน
อืม
มันชัดกว่า
ความหมายมันชัด
มันชัดกว่า
อืม
มันมีความหมาย
เวลาพูด อืม
ที่อยู่ในนั้นในคำพูดนั้นจริงๆ
อืม
แล้ว ที่อยากจะพูดเพราะว่า บางทีการแสดงออกอะ เราสัมผัสได้เราเข้าใจ แต่บางที เราก็อยากได้ยิน
อืม
เราเองยังอยากได้ยินเลย เหมือนกับคนรักหรือว่ากับใครก็แล้วแต่เรายังอยากได้ยินให้เขาบอกว่าเขารักเรา คือรับรู้ได้ถึงการแสดงออกที่เขาทำจากใจ
อา
แต่คำพูดมันมีความหมาย
<clears throat>
อืม
อืม
มากกว่านั้น
อืมมัน
ที่พอคนรับคนฟังแล้วมันแบบ มัน ชุ่มชื้นหัวใจไปอีก
นี่นะฮะ
ระดับหนึ่งเลย
อืมจริง
อันนี้ยอมรับว่าเป็นวัฒนธรรมตะวันตกที่เกิดขึ้นมายาวนานที่เขาพูดกันในครอบครัวของเขาคนรักของเขาว่า I love you I love you mommy I love you daddy I love you sweetheart เขาพูดง่ายๆเลยโดยที่ไม่มีความเคอะเขินอยู่ในนั้นเพื่อเพิ่มความรัก ให้มันชัดเจนขึ้นมาโดยการเปล่งออกมาเป็นคำพูด
อืม
ผมว่าน่าจะได้เวลาแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันแม่
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยดีไหมโดยเฉพาะที่ยังมีลูกเล็กๆอยู่ ลองเริ่มพูดดูไม่แน่ว่า วันหนึ่งมันจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นปกติ ในครอบครัว และความรักที่มันชัดเจนมันก็จะเกิดขึ้น ในครอบครัว มันไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าเรื่องของความรัก วันนี้ต้องขอขอบคุณ เจเกรซของเราครับ
เจ๊เกรซ
คุณชาย ชาตโยดมครับขอบคุณคร
ขอบพระคุณครับ
ขอบ
ับ
กราบขอบพระคุณครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ